อัปเดตสต็อกเดือนมิถุนายน มีรถรุ่นไหนบ้างไปชมกันเลยค่ะ Isuzu Mu X 3.0 Unlimited ปี 2022 ไปแค่ 70,000 ราคาเพียง 939,000 บาทค้างวัน 18,000 ตลอดสัญญา Pajero Sport 2.4 GT Premium ปี 2018 ราคาเพียง 719,000 บาทค้างวัดแค่ 13,000 ตลอดสัญญา MPV 7 ที่นั่งต้องยกให้ Toyota Innova 2.8G คันนี้ปี 2019 ราคาเพียง 69,000 บาทเท่านั้น ผ่อนเริ่มต้น 9,000 ตลอดสัญญาค่ะ Toyota Cross 1.8 Hybrid Premium Safety ปี 2022 ราคาเพียง 859,000 บาทค่างวด 18,000 ตลอดสัญญา สำหรับเจ้า Honda HR-V 1.8 E Limited ปี 2018 คันนี้สีดำสวยๆ ราคาเพียง 539,000 บาทเท่านั้น ผ่อนเริ่มต้นแค่ 9,000 ตลอดสัญญาค่ะ Honda Accord 1.5 EL Turbo คันนี้นะคะ ปี 2021 ราคาเพียง 829,000 บาท ตัวรถสีดำค่างวด 17,000 ตลอดสัญญา Toyota Camry 2.5 Hybrid Premium ปี 2021 คันนี้ราคา 969,000 ค่างวด 19,000 ตลอดสัญญา Toyota Camry 2.5G Sunroof ปี 2018 ราคาเพียง 808,000 บาทค่างวด 18,000 ตลอดสัญญา รถเก๋งซีดาน รวม Toyota Corolla Altis มีตั้งแต่ปี 2016 จนถึงปี 2021 ราคาเริ่มต้นเพียง 379,000 บาทเท่านั้น ค่างวดเริ่มต้นแค่ 6,000 ค่ะ Toyota Revo Double Cab 2.4 มีตั้งแต่ปี 2019 และปี 2021 มีทั้งสีบรอนซ์และสีขาว ราคาเริ่มต้นเพียง 559,000 บาทเท่านั้น ผ่อนเริ่มต้น 9,000 ตลอดสัญญา ในส่วนของรถ Toyota Ventury นะคะ ของน้องฝนมีให้เลือกทั้งตัว G และตัว V ค่ะ มีตั้งแต่ปี 2018 และปี 2019 นี่เลยสภาพสวยเดิมโรงงานแท้แน่นอนค่ะ ราคาเริ่มต้นอยู่เพียง 759,000 บาทเท่านั้น ผ่อนเริ่มต้นแค่ 15,000 ตลอดสัญญาเลยค่ะ รวมรถตู้ Toyota Commuter มาให้เลือกมากกว่า 50 คัน มีทั้งหน้าสั้นหน้ายาว มีตั้งแต่ปี 2017 จนถึงปี 2025 ราคาเริ่มต้นเพียง 779,000 บาทเท่านั้น ผ่อนเริ่มต้นแค่ 13,000 ตลอดสัญญา มีไฟแนนซ์รองรับการทำป้ายเหลืองป้ายฟ้าสนใจก็สอบถามได้เลยค่ะ ซื้อรถมือสองยังไงเหมือนให้ได้ป้ายแดงต้องคันนี้เลยจ้า Toyota Commuter 2.8 GL คันนี้เกียร์ออโต้นะคะ ราคาอยู่ที่ 1,709,000 บาทเท่านั้น ผ่อนเริ่มต้นแค่ 25,000 ตลอดสัญญาผ่อนได้นานสูงสุดถึง 84 งวดคันนี้นะคะ รถมือเดียวป้ายแดงแท้แน่นอนค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับรถที่น้องฝนพาพี่ๆไปชม มีรถให้เลือกมากกว่า 100 คัน พี่ๆคนไหนที่สนใจก็สามารถติดต่อได้เลยค่ะสำหรับเดือนนี้นะคะน้องฝนมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากพี่ๆค่ะ Mid Year Sale เดือนนี้นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.09 ขับฟรี 90 วันนะคะ แล้วก็มีบัตร SRT Family Card ฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งาน ฟรีขัดเคลือบสีให้ด้วยนะคะสำหรับพี่ๆคนไหนสนใจโทรได้เลยค่ะ 095-030-4555 นะคะ หรือว่าติดต่อน้ำฝนโดยตรง 081-093-2445 โทรได้เลยค่ะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้าน มีบริการส่งรถให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยค่ะ รีบๆนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ บ๊ายบาย